เจ้าหน้าที่สนธิกำลังตรวจสอบบ้านเช่าเขตเมืองยะลาพบผู้ก่อเหตุรุนแรง สี่ ราย วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมยะลาได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนว่า มีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรง เข้ามาหลบซ่อนในบ้านเช่าเขตเทศบาลนครยะลา ตำบลสะเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา จึงได้สนธิกำลังเข้าตรวจสอบ พบชายฉกรรจ์อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวจำนวน เจ็ด ราย ตรวจสอบแล้วเป็นผู้มีหมายจับในคดีความมั่นคง ซึ่งหลบหนีมาจากอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส จำนวน สี่ ราย ประกอบด้วยนายมุซากีละ วาแตบึงแง มีหมายจับ สาม หมาย นายอับดุลฮากิม มะสีละ นายอุสมาน หูรูอาดอ และนายลุกมัน ยามาดิบุ มีหมายจับรายละหนึ่งหมาย โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ก่อเหตุรุนแรง และผู้ต้องสงสัยทั้งเจ็ดราย ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา และนำไปยังศูนย์ซักถามเพื่อสอบถามขยายผลต่อไป นอกจากนี้ยังตรวจยึดอาวุธปืนสามกระบอก ประกอบด้วยปืนกลมืออูซี่ และปืนพกอีกสองกระบอก พร้อมด้วยเครื่องกระสุนและเครื่องสนาอุปกรณ์ดำรงชีพในป่าจำนวนหนึ่ง ซึ่งจะได้ตรวจสอบหาที่มาพร้อมทั้งตรวจหาความเชื่อมโยง ประวัติการก่อเหตุต่อไป สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าว กอรมนภาคสี่ สน.ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือแจ้งเบาะแสผู้ก่อเหตุรุนแรง ให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเพื่อระงับยับยั้งความเสียหาย อันอาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้พบบุคคลหรือสิ่งของต้องสงสัย ซึ่งจะนำไปสู่การก่อเหตุรุนแรงสามารถแจ้งได้ที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประจำพื้นที่ หรือหมายเลขสายตรง กอรมนภาคสี่ สน.หมายเลข หนึ่งสามสี่หนึ่ง หรือหมายเลขโทรศัพท์ มทพสี่ ผอรมนภาคสี่ หมายเลข ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ทหารดำปิดล้อมแถวมันกัส ขณะนี้มีการเข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลา แจ้งเตือนให้ทุกหน่วยมีความระมัดระวัง ป้องกันการก่อเหตุตอบโต้ของผู้ก่อการร้าย และแนวร่วมในทุกพื้นที่ รับคำสั่ง ผอรมนภาคสี่ เบื้องต้นสามารถควบคุมตัวได้เจ็ดคน มีหมายปวิสี่คน จากพื้นที่ อำเภอรือเสาะ นี่คือชะตากรรมของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจอาสา ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีลูกหลานพี่น้องของเราจากภาคอื่นๆเข้ามาทำงานในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ดิฉันไปปัตตานี ตำรวจที่ประจำศาลก็มาจากจังหวัดอุบลราชธานี ความเสี่ยงเกิดขึ้นตลอดเวลากับผู้ดูแลความสงบนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องไทย ทุกชาติทุกศาสนาที่มีความรักชาติ ที่มีความรักแผ่นดิน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ